โอเคครับผมทุกคนวันนี้เนื่องจากอัปเดตใหม่นะครับผมอัปเดต1นะครับของ animevanguards เกมที่เกมหมาที่เรารักนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ AFK นิ้วหานิ้วสุคุนะนะครับผมหานิ้วนะเพื่อที่จะเอาไปแลก ของ โกโจนะครับ อันนี้ลูกตาโกโจซึ่งผมก็แลกมาแล้วนะครับผมใช้ AFK วิธีนี้นะครับในการแลกนะครับผม แล้วก็ สามารถเอามา หานิ้วนะครับมา หา trait reroll ได้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากหาลูกตาโกโจแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บนิ้วนะครับเพื่อที่จะเอาไป evo สุคุนะนะครับเอาไป evo สุคุนะใน อัปเดตหน้านะครับผมที่กำลังจะมาถึงเพราะว่าอัปเดตนี้นะครับสุคุนะได้ทำการ remodel นะครับแล้วก็เหลือแค่โกโจซาโตรุตัวเดียวนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ evo มาแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องเก็บคิวอะไรเลยครับผม อันนี้ก็นี่มีวันเดือนปีบอกอยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับโหลด Tiny Task มาก่อนนะครับซึ่ง Tiny Task ก็จะเป็นตัวนี้ครับเขียนว่า tinytask.net นะครับผมแล้วเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย exe นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยแล้วมันก็จะแล้วก็กดเปิดขึ้นมาได้เลย โอเค Tiny Task มาแล้วครับท่านผู้ชม พอเราเปิด Tiny Task แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ อ่ะได้ Tiny Task ขึ้นมาแล้ว เราก็แค่ ทำการ จัดตัวนะครับตัวที่เราจะต้องจัดนะครับก็จะมี1นะครับเป็น อูซุยนะครับเทนเงินนะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น buff อะไรก็ได้นะ buff ลุง buff อะไรก็ได้ ก็ <coughs> ขอให้มี damage นะครับเป็นตัว damage หลักนะ ตัวต่อไปนะครับก็คือฟาร์มเงินเล็กนะครับก็คืออันนี้ไม่จำเป็นต้องมี buff ทองก็ได้นะครับแต่ผมดวงดีสุ่มได้แต่ buff ทองครับซึ่ง ดวงดีจัดอะโมนาดออกไว้2รอบอะสำหรับสปีดวากอนตัวนี้ ก่อนจะได้ฟอร์ตูนอะแบบ ดวงอย่างดีแต่ตัวอื่นแบบโมนาดไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะใส่นะครับก็จะเป็นตัวเงินนะครับ ตากะโรดานะครับตากะโรดะนะฮะตัวนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องมี buff ลงแต่ถ้ามีก็ได้ครับแต่ไม่มีก็ได้เหมือนกันครับ ก็จริงๆที่ใช้ก็มี3ตัวหลักนะครับที่เหลือก็เอามาเก็บเวลก็ได้ครับ ก็เนี่ยครับผมฟาร์มเวลผมฟาร์มมาประมาณ6ชั่วโมงแล้วผมก็ได้มา 9,000 กว่าเพชรนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ ดันนะครับของ นี่นะครับอันนี้เนาะเนี่ยผมลงไป85รอบแล้วท่านผู้ชมเอ้ย85 wave อะลงไปหลายรอบจัดอะ ก็ไปเลย let's go โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยโอ้ผมขอเบาเสียงเกมก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมกดเริ่มไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อยมอนวิ่งเข้าบ้านไปเลยนะแล้วเราก็จะวิ่งมาข้างหลังนะครับ เราจะปล่อยมอนวิ่งเข้าบ้านนะครับแล้วเราก็ เห็นกระเบื้องแผ่นนี้ไหมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ข้างหน้ากระเบื้องแผ่นนี้นะครับเราก็จะมายืนนะ ให้แบบ ให้เราอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ดูอย่างนี้ก็ได้ครับให้ตัว C เห็นไหม ตัวก้มหน้าสุดนะครับแล้วก็อย่าให้ตัว C มันขนานกับ เส้นนะครับให้ state info ครับ ขนานกับเส้นนะแล้วก็ ขนานกับเส้นปุ๊บ พอดีกับเส้นปุ๊บเรา ซูมออกครับ แล้วเราไม่ต้องซูมออกนะครับเราเงยหน้าขึ้นครับแล้วเราก็หัน มาให้มันตรงกับกระบะอย่างนี้นะครับผม เล็งยากเล็งยากแท้อ่ะพอตรงปุ๊บเราซูมออกนะครับ ซูมออกแล้วก็ ซูมประมาณซูมให้สุดเลยครับแล้วก็ถอยลงมาทีนึง อึ๊บอ่ะพอถอยลงมาปุ๊บให้เรากดหน้าลงครับให้ตัววงเล็บของ VIP ครับติดกับ ทางเดินนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็ที่เหลือก็รอบ้านแตกครับ ไปเลย
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่บ้านเราแตกแล้วนะครับผมเราก็จะ มาหลังจากที่เราพอเรายืนอยู่นี้ครับพอบ้านเราแตกใช่ไหมเราทำการเปิด TINY TASK ขึ้นมาครับ แล้วเราก็ปรับให้เป็น continue playback นะครับผมแล้วก็ เลือก record เป็น Control Shift Alternate R นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น playback ก็เป็น F8 นะครับผม เรามาเริ่มอัดกันดีกว่าครับอย่างแรกนะครับให้เรากด record นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ retry ย้ำๆเลยกด retry ย้ำๆ แล้วก็มากดตรง yes ย้ำๆนะครับ แล้วก็วาง speed 1ตัว speed 2ตัว speed 3ตัวที่3นะครับแล้วก็ ทาคาโรดะตัวที่4นะครับตรงนี้ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมรอ ท่านผู้ชมอัพ แล้วก็กดทุกตัวอัพไปเลยนะครับแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผม แบบนี้ครับกดย้ำๆย้ำๆแล้วก็อัพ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 ย้ำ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 แล้วก็อัพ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 นะครับผมแล้วก็รอนะครับ รอ wave ขึ้นนะครับแล้วก็กดอัพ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 ย้ำย้ำอัพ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 นะครับอยู่อย่างนี้เราจะกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่า ตัวจนกว่าจะถึง wave 4 wave 5นะครับประมาณนี้ครับถ้าดวงดีหน่อยก็จะออกเลยนะครับผมซูคุนะนะครับก็จะเดินออกมาเลยนะครับผม เราก็รอไปนะครับตอนนี้วิธีนี้นะครับใช้ผมลืมบอกไปนะครับวิธีนี้นะครับใช้กับจอ119นั่นแหละ19คูณ19อะไรสักอย่างนึงอะคูณ10นะครับ1080นะครับผม เดี๋ยวผมเปิด setting ให้ดูดีกว่าแล้วก็พอถึงก็อัพไปก่อนครับอัพก่อน อัพก่อนเลย แล้วก็อัพไปนะครับเรารอไป ครับผมแล้วก็รอมอนมันเดินมานะครับผมพอ wave 4เนี่ยเราก็จะทำการวางของ ตัวนี้นะครับผมไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอมันเดินมาก่อนนะครับรอ wave เด้งก่อนนะครับ รอ wave เด้งนะครับรอ wave เด้ง รอ wave เด้งแล้วเราก็วางเลย1ตัว2ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวที่3ตรงนี้นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาอัพเงินต่อนะครับผม กดย้ำๆไปก็ได้ครับกันพลาดนะครับผม โอเคเราก็รอนะครับผมรอเลยรอยาวๆทีนี้เราก็จะชิลแล้วนะครับผมส่วน เราก็จะมีช็อตปั๊มคิวด้วยครับเราจะเอาตัวที่นี่มาปั๊มคิวนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้รี stat นะครับผม มันจะได้ 2 in 1 ไปเลยนะครับผมได้ตัวรี stat ด้วยแล้วก็ได้นิวสุคุนะด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็พอเงินเด้งนะครับเราก็อัพเลย อ่ะอัพเลยอัพเลย อัพให้หมดนะอัพเอาให้หมดนะ มองเงินเด้งเราอัพนะครับเงินเด้งเราอัพอ่ะพอตัวนี้ตันปุ๊บนะครับผมให้เรามาอัพ ตัวตรงกลางเอาอัพตัวนี้ตัวสุดก่อนนะครับ2ขั้นนะครับ อ่ะอัพไป2ขั้นนะครับผมแล้วเราก็มาอัพตัวข้างหลังอีก2ขั้นนะครับ แล้วที่เหลือเราก็ปล่อยตัวตรงกลางไว้นะครับเราจะอัพตัวตรงกลางก่อนนะท่านผู้ชมเราจะอัพตัวตรงกลางก่อนเพื่อให้ตัวตรงกลางเนี่ยตี Full LE ก่อนนะครับผม ก็ รอครับตอนนี้รอ ตอนนี้ก็รอไปนะครับรอไปยาวๆ โอเคครับตอนนี้ wave เด้งแล้วนะครับเราก็จะมาอัพตัวตังนะครับอัพตังเพิ่มพออัพตังตันปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาหยุดตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็รอนะครับแล้วเราก็จะมาอัพตัวนี้นะครับ อัพตัวที่2นะครับให้ตันเลยนะครับ อัพขึ้นไปเลยนะครับ อัพ ให้ตี full LE นะครับไม่ต้องให้ตันไปเลยก็ได้ครับถ้ามีตังเหลือนะครับก็อัพให้ full LE ครับแล้วก็ไป ไล่อัพตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ในนี้เราก็จะชิลแล้วนะครับผมเราก็จะชิลเลยนะครับหลังจากนี้ อ่ะพอ wave เด้งปุ๊บเราก็เตรียมนะครับเตรียมอัพเลยนะครับพออัพปุ๊บอ่ะพอขั้นนี้เราก็จะชิลแล้วนะครับผม เราก็จะปล่อยแล้วนะครับปล่อยเลยนะครับตอนนี้จะ wave 10แล้วซูนะยังไม่โผล่มาสักตัวเลยนะครับผม โอกาสน้อยมากครับดวงซวยมากครับตานี้โอ้โหดวงไม่ไหวจริงๆครับท่านผู้ชม แล้วก็รอนะครับรอไป รอ wave เด้งนะครับเรารอ wave เด้งแล้วเราค่อยมาอัพตัวนะครับอย่างที่บอกครับอัพตรงนี้ให้ตันนะครับ ให้ตี full AOE นะครับไม่ได้ผมขออภัยให้ตี full AOE นะครับผมตอนนี้ wave เด้งแล้วเราก็เตรียมอัพเลยครับคลิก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 แล้วก็อัพอ่ะพอตี full AOE แล้วนะครับผม เรา อัพเผื่อไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ครับเพื่อที่จะให้ เดี๋ยวเราพอ wave เด้งเนี่ยเราอัพเผื่อไปอีก2ขั้น2ขั้นนะครับเพื่อเผื่อมันไม่กดอัพให้เรานะครับหรือว่าตังค์ไม่พอนะครับมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับผม อันนี้เป็น buff Dead Eye นะครับก็จะมีคีนี่อัตราคี75นี่ท่านผู้ชมเอ้ยอัตราคี45ขออภัยนะครับ45แบบอย่างแรงเลย พอ wave เด้งนะครับผมพอ wave เด้งขึ้น wave 11นะครับผม เราอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับอัพไปขั้นหนึ่งนะครับผมพอถึงขั้น10แล้วนะครับเราพอนะครับผม เราพอแล้วเรามาอัพตัวข้างหน้านะครับอัพไปเลยอัพตัวข้างหลังด้วยอัพไปเลยนะครับ แล้วที่เหลือเราก็รอนะครับเราแค่รอเราเหลือแค่รอแล้วนะครับตอนนี้ เราไหวชิวแบบไหวชิวแล้วนะครับเรารอเลยรอยาวๆ โอเคครับหลังจาก wave 13นะครับผม wave 13แล้วนะครับตอนนี้เราก็อัพตัวข้างหน้านะครับอัพขึ้นไปนะครับอัพตัวข้างหน้าขึ้นไปให้ตี full นะครับ พอตี full แล้วครับเราก็ รอนับอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับเผื่อมันไม่อัพให้เหมือนเดิมนะครับผม เราอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับผม เราก็รอถ้าเงินไม่พอเราก็รอ wave เด้งนะครับแล้วเราก็อัพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะปล่อยไว้ก่อนนะครับผม ปล่อยไว้เลยนะครับ เดี๋ยว wave 15เราค่อยมาดูกันนะครับ wave 15เดี๋ยวมาฮิโตะจะออกมาครับซึ่งที่เรามาเล่นข้างหลังเพราะว่าเราจะไม่ต้องมานั่งตีมาฮิโตะนะครับบ้านก็จะไม่แตกเราก็จะเล่นได้นะครับ อ่ะพออัพไปปุ๊บเนี่ยเรามาอัพตัวนี้ต่อนะครับ อัพไปอัพไป แล้วเราก็รอนะครับรอเงินนะครับตอนนี้เงินไม่พอจนครับ ใช้เยอะเกินนะครับผม อ่ะพอ wave เด้งเนี่ย wave 15มาฮิโตะออกมานะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราก็อัพไปเลยอัพพอตีถึงขั้น Full AOE ปุ๊บเราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับผมพอเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยเรา ชิลครับตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับต่อไปตัวปั๊มคิวนะครับเราก็จะเอา ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับผมจะเอาทางด้านเลโกคูนะครับมาวางไว้ตรงนี้นะครับผม มาปั๊มคิวนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับเป็นอีกิทนะครับอีกิทผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับอีกิท เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็ รอยาวๆ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ ก็พอ wave เด้งเนี่ย wave 16เนี่ยเราก็มาอัพตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ อีก2ทีก็ได้อ่ะ แค่นี้นะครับ แล้วก็ AFK ยาวๆนะครับ จนถึง wave 29 แล้วเราค่อยขายตัวทิ้งนะครับผม ไป let's go
A few moments later.
โอเคครับทุกผู้ชมตอนนี้ก็เวล wave 29 แล้วนะครับผมก็ต่อไปนะครับเราจะทำการรอนะครับรอเลยอันนี้รอเราจะรอแล้วครับรอสักนับไปสักพอ wave 25ก็ wave 29ก็นับไปสัก20วินะครับผม พอถึง20วิแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ ขายตัวทิ้งนะครับผมขายตัวตังทิ้งก่อนเลยนะครับ 1 1 2 3นะครับแล้วเราก็ขายตัว damage ทิ้งนะครับผม แล้วเราก็ทำการขาย นี่นะครับขายทิ้งเลยนะครับผมขายทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็รอมอนเข้าบ้านก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ตอนนี้มอนก็เข้าบ้านแล้วนะครับให้เรากดหยุดอัดนะครับก็คือ Control Shift Alternate แล้วก็ R นะครับผมหยุดอัดนะครับแล้วก็กด F8 ไปได้เลยนะครับผม นี่ แล้วก็ยาวๆนะครับ แล้วก็ AFK ยาวๆเลยนะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับครับผมทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ออกไปสรุปให้แล้วกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับผมให้ แต่เราผมจะออกมาคำเราอันนี้ผม AFK นะครับก็จากเวล8นะครับก็ขึ้นมาเวล18เลยนะครับขึ้นมา10เวลนะครับ AFK ไป6ชั่วโมงนะครับผม4-6ชั่วโมงครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตามเมื่อกี้นะครับไม่มีนะครับไม่มีดวงกุดมากครับดวงเกลือมากครับไม่มีเลยนะครับไม่มีตัวซูนะออกมาเลยนะครับผม ส่วน นี่นะครับเราก็มาคำนวณให้ดูกันเลยนะครับเมื่อกี้เราได้448ใช่ไหมครับเรา คูณ24ครับคูณ24เราจะได้ทั้งหมด 10,000 ต่อวันนะครับ 17,752 เมตรต่อวันนะครับคูณด้วย ถ้าเรา AFK 1 วันอันนี้1วันนะท่านผู้ชมถ้า1สัปดาห์ก็คูณ7คูณ1สัปดาห์เราจะได้เพชรทั้งหมด 5,264 นะครับผมต่อ 1 สัปดาห์นะครับโอ้โหเป็นตัวเลขที่แบบ เยอะมากเลยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ macro ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับก็ถ้าใครอยากได้ macro อันไหนบอกก็ บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย